ถือเป็นเวทีปราศัยเวทีแรกในฐานะสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะขึ้นเวทีที่จังหวัดชุมพรครับเพจลุงตู่ตูนโพสต์ข้อความให้จับตาฟังเซอร์ไพรส์ของในระหว่างปราศัยนะครับคำปราศัยของพลเอกประยุทธ์ว่าจะพาประเทศไทยไปต่อในทิศทางใดครับรวมถึงสัญญาใจที่จะประกาศให้คนไทยได้รับรู้ด้วย และล่าสุดก็มีการจัดเตรียมเวทีปราศัยนะครับบริเวณลานเทศบาลเมืองชุมพรครับมีการเตรียมเก้าอี้จำนวน 11,000 ตัวรองรับผู้สนับสนุนที่จะเข้าฟังการปราศัยครับรวมไปถึงจอโปรเจคเตอร์ 3 จอครับมีนายชุมพลจุลไสยอดีตสสชุมพรพรรคประชาธิปัตย์ที่เปิดตัวร่วมงานกับรวมไทยสร้างชาติเป็นผู้ควบคุมงานด้วยตัวเองเลยนะครับและนอกจากการลงพื้นที่ในฐานะสมาชิกพรรคการเมืองในสถานะนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ก็มีกำหนดการจะลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดพิจิตรในวันจันทร์ที่ 30 มกราคมครับเพื่อที่จะติดตามผลการดำเนินงานตามข้อสั่งการแล้วก็ติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลครับ
ค่ะนั่นเป็นคอนเซปต์ลุงตู่ออนทัวร์นะคะมาดูลุงป้อมออนทัวร์นะคะพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณวางคิวไว้ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่จะลงพื้นที่ต่อเนื่องแล้วก็ถี่มากขึ้น 1 กุมภาพันธ์จะไปลงพื้นที่จังหวัดนครปฐมและราชบุรีนะคะที่จังหวัดราชบุรีนี้จะเป็นการลงพื้นที่ครั้งที่2ก่อนจะไปลงพื้นที่ภาคอีสานค่ะไปที่ยโสธรมุกดาหาร 2 กุมภาพันธ์จังหวัดปทุมธานีไป 8 กุมภาพันธ์และที่จังหวัดกาญจนบุรี 13 กุมภาพันธ์นะคะบอกว่าเป็นไปตามเสียงเรียกร้องของว่าที่ผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐที่บอกว่าขอให้พลเอกประวิตรเนี่ยไปช่วยลงพื้นที่หนุนคะแนนเสียงหน่อยค่ะ
ว่าที่ผู้สมัครบอกว่าลงพื้นที่แล้วมีกระแสก็ขอให้บิ๊กป้อมเนี่ยลงพื้นที่ไปช่วยในพื้นที่ของตัวเองด้วยนะครับและในวันนี้พรรคประชาธิปัตย์นำโดยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับหัวหน้าพรรคก็จะนำคณะทั้งคุณหญิงกัลยาโสพลพาณิชย์นายชัยยศจิรเมธากรนายนิพนธ์บุญญามณีรวมไปถึงสสและกรรมการบริหารพรรคนะครับจะลงพื้นที่ไปเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสพื้นที่ภาคอีสานครับเขาบอกว่ามีทั้งนักการเมืองท้องถิ่นมีคนรุ่นใหญ่แล้วก็คนรุ่นใหม่จากทั่วอีสานรวมๆแล้วเนี่ยกว่า 100 คนนะครับ ส่วนอดีตคนประชาธิปัตย์อย่างนายอนุชาบุรพชัยศรีนะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติไปแล้วเมื่อวานนี้ครับ ยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจเพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จากที่ได้รับโอกาสมาทำงานใกล้ชิดตลอดเวลาเกือบ 3 ปีที่ผ่านมานะครับก็ได้เห็นความตั้งใจความมุ่งมั่นของนายกรัฐมนตรีตลอดจนความมุ่งมั่นของพรรครวมไทยสร้างชาติที่จะเป็นพรรคการเมืองหลักและเหตุที่มีแนวคิดสอดคล้องกับอุดมการณ์ส่วนตัวครับ